มากันเลย
ถึงบ้านพี่ออมกับพี่โพนี่แล้ว เย้
รอพ่อก่อนที่ลูก พ่อปิดเครื่องก่อน ป้า รอพ่อก่อนที่ลูก ตื่นเต้นเหรอลูกมาบ้านพี่โอกับพี่โพนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณพ่อ
เฮ้ยประตูไม่ได้ล็อกสงสัยเขาจะอยู่ในบ้านกันนะ เข้าไปดู เข้าไปดูกัน
ปิดประตูให้เขาด้วยค่ะคุณพ่อ เย้
เรียกที่ลูกอยู่ไหม อยู่ไหมลูก
ประตูเขาล็อกค่ะคุณพ่อ
เรียกที่ลูกเขาคงจะหลับมั้ง เรียกที่ลูก
พี่ออมพี่โพนี่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
เรียกอีก
พี่ออมพี่โพนี่ ไม่อยู่เลยค่ะคุณพ่อ
สงสัยจะไม่อยู่บ้านมั้งลูก ไปขี่คอผ้าลูก พ่อไปดูทางเข้าทางอื่น เหนื่อยแล้วลูกเราจะทำไงต่อกันดี
ข้ามเลยหนูลงก่อนนะคะ เอ๊ะแต่หนูสงสัยว่าอันนี้มันเป็นที่เข้าหรือเปล่า
ลองเปิดดูลูก อาจารย์ ประตูห้องเก็บของ
หนูจะกระโดดไปตรงข้างบนระเบียงนะคะแล้วดูว่าประตูจะล็อกหรือเปล่า
โดดได้เหรอลูกมันสูง
โดดได้สิคะ
เฮ้ย หายไปไหนแล้ว
นี่มันระเบียงชั้นสองของพี่โพนี่นะเนี่ย ประตูชั้นสองก็ล็อก ไม่น่ากระโดดมาเลยเรา
พี่โอมกับพี่โพนี่ไม่อยู่เราจะทำไงกันดีลูก
ไม่รู้สิคะพ่อ โอ้หนูคิดออกแล้วเราต้องเอาตัวรอดหน้าบ้านพี่โพนี่ค่ะ
ไปกันเลย
อันดับแรกเราต้องหาที่พัก
ที่พักก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะหาที่พักก่อนนะ ตรงนี้ไม่มีตรงนั้นตรงนั้น ตรงนี้นี่เอง ปูเสือกันเลย ค่ะพ่อเสือเป็นที่พักของเราโอ้เราได้ที่พักแล้ว นี่
ตรงร่มๆหน่อยลูก
คุณพ่อแกะเสือแล้วก็ปูเลยค่ะ หนูหิวแล้วค่ะคุณพ่อดูสิคะ
เดี๋ยวพ่อคิดก่อนนะ จะทำไงกันดีนะ
เฮ้ย หนูจำได้ว่า บ้านพี่โพนี่อ่ะมีต้นไม้ที่ผลไม้รวมกันอยู่เต็มเลยค่ะคุณพ่อ
แล้วลูกเคยดูคลิปพี่โอมกับพี่โพนี่เหรอ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
อ่ะงั้นเราลองไปหากันดู ว่ามีไหม
หนูจำได้นะมันน่าจะอยู่ต้น เล็กๆนะคะคุณพ่อ
เหรอ
เฮ้ย นี่ไงค่ะคุณพ่อด้วยโอ้ใช่ค่ะคุณพ่อ
เด็ดเลยลูก
ค่ะ นี่นะเดี๋ยวหนูจะเด็ดแล้วนะ โอ๊ะ โอ๊ะ เย้ เด็ดได้แล้ว
โอ้ยพ่อก็เจอส้มด้วยมีส้มด้วยแล้วเนี่ยมีหลายชนิดด้วย โอ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
้ย อันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนั้นแอปเปิ้ล
อ๋อมีแอปเปิลด้วยโอ้มีหลายอย่างจังเลยบ้านพี่โอมกับพี่โพนี่เนี่ย
โอ้โห งั้นเราลองไปหาตรงนั้นดิ
มีองุ่นอีกโอ้โห
โอ้ เจ๋งสุดยอดไปเลย
โอ้ยบ้านพี่
โอ้
โอมกับพี่โพนี่นี่มีผลไม้หลากหลายจริงๆไปนั่งกินกัน
โห เฮ้ย
อ่ะมีอีก
ส้มอีกลูกหนึ่ง
อ๋อมีส้มกับแอปเปิลด้วย
โอเค
เดี๋ยวพ่อเอาแอปเปิลนะ
ค่ะคุณพ่อ
โอเคไปนั่งกินกัน
นี่ หนูจะกินสตรอเบอรี่กับส้มแล้วนะคะคุณพ่อ
จ้า
หนูกินสตรอเบอรี่ก่อนเลย
จ้า
Okay.
ไปโดนอะไรลูก
ยุงกัดค่ะพ่อ
อ๋อนึกว่ามด
แล้วหนูจะกินแล้วนะคะคุณพ่อ
เอาองุ่นไหมกินไหมองุ่น
ลองค่ะคุณพ่อเดี๋ยวหนูจะกินองุ่นแล้วนะคะ
อร่อย หวานนะ
หวานอร่อยมากๆเลยค่ะคุณพ่อ
อ่ะ
เพื่อนๆมากินด้วยกันไหมคะบ้านพี่ออมกับพี่โพนี่มีผลไม้เยอะมากเลยค่ะมากินด้วยกันแล้ว
นี่แอปเปิลน่ากินด้วยนะหนูหนู
ใช่ค่ะ นี่สตรอเบอรี่ดูนะคะถ้าใครอยากกินก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าใครอยากกิน
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะคุณพ่อ เราจะกัดคำใหญ่ให้ดูนะคะ น่าจะเปรี้ยวด้าดูเลยแหละ
หวาน
หวานอร่อยค่ะ แต่ก็มีความเปรี้ยวด้วยนะคะ
อ๋อ แต่ก็มีความเปรี้ยวด้วย
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าหวานอมเปรี้ยวนะคะทุกคน
นี่ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว พี่โอมกับพี่โพนี่ยังไม่กลับเลยลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ โห ตอนนี้หนูยังหิวอยู่เลยค่ะคุณพ่อ
อ้าวหิวอีกแล้วเหรอ
ค่ะคุณพ่อ
ผลไม้มาหมดแล้ว จะทำยังไงต่อ
อ๋อหนูจำได้ว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้วิเศษเหมือนกันค่ะคุณพ่อมีขนมนมเนยอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะคุณพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะคุณพ่อเราไปตามหากันดีกว่าค่ะ
มันมีจริงเหรอลูก
หนูก็ไม่รู้นะคะพอดีว่าหนูได้ยินแว่วมางั้นเราลองไปดูกันนะคะว่าจะมีจริงหรือไม่จริง
ได้ ลองไปดูกัน อยู่ตรงไหนลูก
ต้นนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยนั่นไงคะคุณพ่อ
เฮ้ย มีจริงอย่างลูกว่าด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อ โอ้โหนี่ค่ะคุณพ่อขนมเต็มเลย แต่อันที่สูงๆอ่ะพ่อเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้า เดี๋ยวพ่อเก็บให้นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
นี่ทาโร่
หูทายแล้ว แล้วก็ขนมอะไรเนี่ยหนูไม่เคยกินเลยอ่ะงั้น
โปเตโต้
โอ้งั้นเรากินโปเตโต้อ่ะคนละห่อนะคะ ก่อนอื่นหนูก็จะกินโปเตโต้ <laughs> คุณพ่อค่ะเรามากินขนมโรลเลอร์โคสเตอร์กันเลยค่ะ
ได้เลยลูก คนละห่อเลยนะ
คุณพ่อค่ะหนูแกะไม่ได้อะค่ะพ่อแกะให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยจ้า
โอ้โหพ่อแกะเก่งจังเลยค่ะ คุณพ่อคะหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะหนูร้อนนะคะ
ร้อน พ่อก็ร้อน
หนูเฮ้ย หนูได้ยินเสียงบราวนี่ งั้นหนูเรียกบราวนี่มาเปิดประตูให้ก่อนนะคะ
บราวนี่จะเปิดได้เหรอลูก
ก็ต้องลองดูค่ะเพราะบราวนี่มีมือและมีเล็บด้วย
ลองดูลูก เดี๋ยวพ่อจะนั่งรอตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวหนูไปเรียกบราวนี่ก่อนนะคะ
ได้เลย
เพื่อนๆพี่ๆคะหนูจะลองให้บราวนี่เปิดประตูเลยนะคะว่าจะได้หรือเปล่าบราวนี่เปิดประตูให้พี่หน่อยจ้าเร็วๆบราวนี่เปิดประตูให้พี่หน่อยพี่รักบราวนี่เปิดประตูให้พี่หน่อยจ้าบราวนี่เปิดประตูให้หน่อยเฮ้ยบราวนี่คานมาแล้วแสดงว่าต้องเปิดประตูให้พวกเราแน่ๆเลย เย้ เพื่อนๆพี่ๆค่ะบราวนี่เปิดประตูให้หนูสำเร็จแล้วค่ คุณพ่อคะ บาร์นี่เปิดประตูได้แล้วค่ะเย้
จริงเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
เย้
เข้าไปเลยค่ะคุณพ่อ เข้าไปเลยค่ะคุณพ่อเย้
ไปรอในบ้านกัน
อุ้มกับพี่โพนี่กลับมาแล้ว เย้